นำกลุ่มชาวนาสามภาคด้วยกันนะครับระดมเกษตรกรเข้ากรุงเทพเรียกร้องรัฐบาลเร่งจ่ายเงินจำนำข้าวขณะที่ธกส.จังหวัดอุตรดิตถ์เร่งจ่ายเงินพร้อมพิจารณาปล่อยกู้เพิ่ม หนึ่งแสน บาทเพื่อให้ชาวนานำไปลงทุนรอบใหม่ ชาวนาในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ทยอยเข้ารับเงินจำนำข้าวจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.หลังรัฐบาลเร่งโอนเงินเพื่อจ่ายให้กับเกษตรกร โดยจังหวัดอุตรดิตถ์ได้จ่ายเงินจำนำข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไปแล้ว หกพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ราย รวมวงเงิน เก้าร้อยสามสิบห้า ล้านบาท ยังคงค้างจ่ายประมาณ สามหมื่น ราย สำหรับเกษตรกรที่ยังไม่ได้รับเงิน ธกส.จะขยายเวลาชำระหนี้ออกไปอีก หก เดือน โดยไม่เสียประวัติ พร้อมกับปล่อยกู้เพิ่มรายละไม่เกิน หนึ่งแสน บาท เพื่อนำไปลงทุนรอบใหม่ ด้านแกนนำกลุ่มเกษตรกรสามภาค ยี่สิบสี่ จังหวัดได้ประชุมวางแนวทางเคลื่อนไหวกดดันรัฐบาลจ่ายเงินจำนำข้าวที่ห้องประชุมสหกรณ์การเกษตรท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี โดยที่ประชุมมีมติให้เกษตรกรแต่ละจังหวัดเดินทางเข้ากรุงเทพในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้ พร้อมยืนยันว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้ไม่เกี่ยวกับกลุ่มการเมือง และจะไม่รับเงินสนับสนุนจากฝ่ายใด ส่วนการชุมนุมของกลุ่มชาวนาที่ปักหลักปิดกระทรวงพาณิชย์มานานนับสัปดาห์ วันนี้แกนนำบางส่วนได้เดินทางเข้าให้ข้อมูลกับปปช.เพื่อประกอบการตรวจสอบการทุจริตโครงการรับจำนำข้าว ซึ่งปปช.คาดว่าจะใช้เวลาในการตรวจสอบประมาณ สอง เดือน